ชัดชัด
เอฟ
ติ๊บมึงมาดิมึงมาดิติ๊บมึงมาดูอะไร
ดูมานี่ดิ จับเลย
จับไหม
แมงทับคู่จับเลย
นะครับ คุณฝุ่นครับ
แมงทับคู่จับเลย
อันนี้แมงครับคู่ครับ
โอ้ยังไม่ได้ไม่ได้ก็สี่ห้าแสนหรอวะ อืม
เลี่ยมทองด้วยเลี่ยมทอง
ไม่ได้ไม่ได้ก็สี่ห้าแสนหรอ
ทองเริ่มเริ่มจะละลาย
<laughs> ทองเริ่มจะละลายแล้ว
เริ่มจะขาวแล้วออกขาวแล้ว
ทองมันทองแท้ป่ะวะ
แต่ไม่ใช่ทองแท้หรอก้ดูหัวนี่ก็
ใช่แท
เออหัวก็รู้แล้ว
รู้แล้ว เออ
ทองคำขาวอ่ะ
ทองขาว
ทองคำขาว ได้อยู่ร้อยหนึ่งวะไอ้เหี้ย
ไปเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เอฟ ซี ตามทัวร์เลยนะฮะ
นี่ครับผม เอฟ ซี นักล่าสมบัติครับ เต็มเลยครับน้องๆมาให้กำลังใจครับผม
น้องน้องน้องทักทายหน่อยดิบกมือทักทายหน่อยดิโอ้โหบกมือทักทายกล้องหน่อยเอ
ผมเป็นไงก็นายเฮ้โอ้
อโบกมือทักทายกล้องหน่อย
ขอบขอบเลย ไม่สิบบาทก็ก็ทองอ่ะ
ไง
ชัดเลย
สิบบาทเห็นไหม
สิบบาท
สิบบาท
สิบบาทครับชาร์จครับ
ชัดเลย สิบบาทนะฮะ
สิบบาทเฮ
โอเค้จับเลย
จับไปเลย